เอาเลยครับผมจะมาดูครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Bad Pig อะไรสักอย่างนะครับผมเรียกว่าสั้นๆก็คือเกมสร้างรถหมูสร้างรถนะครับประมาณนั้นนะอ่ะฮะหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับผมเกมนี้มันก็เป็นเกมนานมาแล้วนะก็คือมาพร้อมๆกับ Angry Bird ละมั้งนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเล่าเรื่องคร่าวๆให้ฟังกันแล้วกันนะครับผมเกมนี้เนี่ยเราจะได้รับเป็นบทเป็นหมูนะครับผมเพื่อเราเนี่ยจะไปขโมยไข่ของ Angry Bird หรือเปล่าวะผมน่าจะใช่นะครับผมก็คือ Angry Bird เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวดีถ้าใครเคยเล่นเกมหรือเคยดูหนังเรื่อง Angry Bird มาก่อนนะครับผมก็คือหมูเนี่ยมันจะไปขโมยไข่ของพวกไอ้พวกนกกันนะครับผมก็คือพวก Angry Bird นะฮะก็จะประมาณนั้นแหละแล้วตอนนี้เราก็เลยได้รับบทเป็นหมูนะครับผมเพื่อที่จะขโมยไข่นั่นเองแล้วก็มีหลายด่านมากเลยนะครับผมให้เราเลือกเล่นนะครับผมก็คืออันนี้ก็จะเป็นสร้างธรรมดาผมยังไม่เล่นแล้วฮะผมไม่ชอบวันนี้ผมก็เลยจะมาเล่นในส่วนของนี้กันเป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยนะฮะ มันคือแบบอ้าวด่าน challenge ฮะโอ้ยโฆษณา โว้ เฮ้ยด่านนี้มันด่านอะไรเนี่ยอ๋อน่าจะเป็นด่าน hopper ฮะ ด่านที่เราต้องทำรถคอปเตอร์ อ่านี่ไงนี่ครับผมเกมมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็จะมีของให้เราสร้างครับแต่ไอ้พวกนี้น่าจะต้องปลดล็อกดาวซะก่อนนะครับหรือเราสามารถเอาเงินซื้อก็ได้นะเดี๋ยวนี้มันซื้อได้เลยเหรอ แต่ตอนนี้เราคงต้องใช้เท่าที่มีก่อนแต่ไอ้พวกนี้มันสามารถซื้อได้ด้วยแต่เราไม่มีดาวต้องเราต้องไปเล่นด่านอื่นๆด้วยนะครับผมเพื่อจะเก็บดาว มาปลดล็อกพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยถ้าดาวครบมันก็จะปลดล็อกแหละแต่ผมไม่จำเป็นหรอก สำหรับผมเนี่ยมันง่ายมากเลยแค่นี้เราผมก็เล่นได้แล้ว อย่างนี้ปะวะ สูตรมัน <laughs> สูตรมันคืออย่างนี้ปะวะผมจำไม่ค่อยได้วะ แล้วก็อย่างนี้ เพื่อให้มันเครื่องมันเบาที่สุด แล้วก็ใส่นี่สองเครื่อง อ่ะประมาณนี้แหละ โอเคมันก็จะมีให้เปิดแล้วก็ต้องเปิดขึ้นก่อนเอออันนี้เปิดคือพอเปิดพร้อมกันไม่ใช่ นี่เริ่มเปิดอย่างนี้ แล้วก็มันจะถึงแล้วก็ปิด ฮึบปิดแต่ตอนนี้อย่าไปอะไรมากเลยยังไงเราก็ได้จะได้ดาวเดียวแหละแต่ตอนเนี้ยมันเล่นยากครับ เราจะต้องไปทางนี้หรือเปล่า อันแน่ ตับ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 เฮ้ย ตายเถอะ อะไรมันจะยากเย็นขนาดนี้วะเนี่ย ไอ้นี่มันก็ทำให้มันบินขึ้นไม่ได้แล้ว เออมันอยู่ทางไหนวะจะไม่ได้วะมันน่าจะอยู่ขวามั้ง ไปเร็ว ไปเร็ว
One hour later.
โอเค นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ครับ บิน อีกนิดเดียวอีพัดลมนี่มันก็ช้าเหลือเกิน จอด โดยสวัสดิภาพเย้ เฮ้ยไหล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  โอ้โหเราได้ดาวเดียวเองท่านผู้ดูครับ ได้น้อยมากเลย แต่ว่าผมว่าถ้าเราจะไปเล่นด่านอื่นผมว่า เราไปเล่นเอาดาวจากพวกนี้ก่อนดีกว่านะครับน่าจะง่ายกว่าเยอะนี่ไงนี่ไงนี่เอาไข่นี่ มันเป็นดาวของคืนหรือเปล่า นี่ไงนี่ไงในเรื่อง Angry Bird นอนหลับนะครับผมแล้วก็ราชาหมูเนี่ยต้องการที่จะเอาไข่ของพวก Angry Bird นะครับผม เขาเลยคิดว่าเออนี่นี่เอาไข่โดยการใส่รถนะครับผมเพื่อที่จะเอาหนีไปนะฮะระหว่าง Angry Bird นอนหลับ ใช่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  นะครับ นี่เรียกไง โอเคเราก็ต้องสร้างรถให้หมูแต่เราหมูเนี่ยมันไม่ใช่ไฟนี้นะอ๋อแต่อีด่านนี้มันต้องมีไข่ไปด้วยนี่หว่า อุ้ยนี่เป็นเครื่องเทอร์โบ เราต้องใส่เครื่องด้านหน้าอย่างนี้เปิดไปเลย โคตรแรง พลาดไปเนี่ย <gasps> พัง น่าจะทำผิดเดี๋ยวนะ ขอต้องขอวิธี มันจะมีสูตรอยู่ ใช้ได้ทุกสูตรนี่ อุ้ยไม่ได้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  ไม่ได้ไม่ได้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เออไอ้เครื่องมันต้องอยู่ด้านหน้าเว้ย จริงๆเออประมาณนี้แหละ มันต้องปิดแล้วก็เปิดเว้ยแล้วมาดู เออ เฮ้ยนี่นี่ไงมันบอกว่าอะไรอ่ะ อ๋อ เฮ้ยไปโถเว้ยมันเป็นไกด์ครับผม ไม่จำเป็น ผมเปิดเร็วไปหน่อยเมื่อกี้มันต้องปล่อยให้มันไหลเออมันต้องปล่อยอย่างไหลอย่างนี้ เมื่อกี้มันแรงไป แล้วก็ไปเลย โอเคชนะเว้ย โอ้ยอ๋อมันสามารถชนะโดยไม่ใช้เครื่องยนต์ได้ด้วยเหรอ มันทำได้ด้วยเหรอ น่าจะทำได้แหละโอ้โหได้สองดาวเองถ้าไปดูแล้วก็ไปด่านต่อไปกันเลย โอ้ด่านนี้ ด่านนี้ก็ ทำไมวะ จำไม่ได้วะ มันจะจะประมาณนี้ใช่ปะวะ ปึ๊บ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  แล้วก็แล้วก็มันจะมีอันนึงมันจะแรงมาก อันนี้อย่างนี้อันนี้อย่างนี้ปึ๊บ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  แบบนี้แหละประมาณนี้ละมั้งเดี๋ยวเราไปลองกัน เอาละเออมันต้องเปิดจากอะไรก่อนวะจะจะจะอันนี้ก่อน เอ้ยผิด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 ผมจำได้แล้วมันทำยังไงนี่มันทำอย่างนี้เออนี่ แล้วก็เปิดอย่างนี้แล้วก็เปิดอย่างนี้ เอ้ยไม่ใช่ เอ้ยยังไงวะจำไม่ได้วะ อย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ต้องอยู่ประมาณนี้แล้วก็ที่เหลือต้องอยู่ตรงแบบนี้ ใช่ไหม ไม่รู้อ่ะลองดู ใช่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 นี่แหละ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 อุ้ยแต่เราไม่ได้ดาวอ่ะท่านผู้ดูครับ เอาไม่ อ้าว ชูเอาใหม่ นี่ไงนี่นี่มันบอกสูตรอยู่ เราก็ต้องทำให้มันแคบลงมานิดนึง ประมาณนี้ปึ๊บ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 อันนี้ไว้ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ใช่ เออ ไป แล้วก็เปิดตรงนี้ ปึ๊บ ฟาบโบนี่ได้แล้วนะครับ หนึ่งดาวอ้าว ทำไมได้แค่หนึ่งดาวอ่ะ ไม่รู้อ่ะไปเดี๋ยวเราไปเล่นด่านอื่นกันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะเล่นด่านละนิดละหน่อยให้ทุกคนดูนะครับว่าแต่ละด่านเป็นไง ไอ้ด่านชีสเค้กนี่จำได้ว่ามันเล่นโคตรจะยากเลยนี่นะไอ้ด่านเนี้ย ผมจำได้ตอนสมัยเด็ก เอาละอยู่เมื่อวันหนึ่งเนี่ยหมูเนี่ยก็ได้ทำการฮาโลวีนนะครับแล้วก็ไป trick or treat นะครับ แล้วเขาก็เนี่ยก็สวาปาม อ่าลูกอมนะครับ แล้วก็เกิดอาการง่วง เรียบร้อยแล้วก็โฆษณามา โอเคเข้ามาในด่าน โอ้โหมันเล่นยังไงวะเนี่ยทำไมเป็นอย่างงี้ อย่าบอกนะใช้ไอพ่นอย่างเดียว ไอ้ยะ เดี๋ยวนะป๊อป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 เดี๋ยวเราต้องรอก่อนครับท่านผู้ดูเดี๋ยวต้องรอแบบพื้นฐานไปก่อน ใช้สองเครื่องเลยเหรอมันแรงไปไหนโอ้มันต้องเอาไอ้นี่ไปด้วย หุ้ยใส่หน้ากากวะที่วะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่เอาไม่ชอบ เออนี่แหละนี่แหละ <laughs> นี่แหละนี่แหละ ไป เอ้ยเฮ้ยได้ปะเนี่ยเฮ้ยได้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 แน่ถ้าไม่ว่าปึ๊บเฮ้ย Angry Bird มี Angry Bird ด้วยเหรอ เฮ้ยไม่ถึงว่ะโอ้โหเสียดายว่ะท่านผู้ดู ไม่ได้สักดาว จริงๆมันต้องลง landing ตรงนี้นะแต่ไม่ได้สักดาวเลย โอ้โหไม่เป็นไร ไปต่อครับผมเดี๋ยวชมสักสองด่านเลยแล้วก็ไปด่านอื่นด้วย เดี๋ยวมันจะไม่ได้ด่านอื่นด้วยไง เอ้ยยังไงวะเนี่ย ยังไงวะเนี่ย ไอ้นี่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 อ่ะยัดยัดมีอะไรยัดให้หมดอะ ประมาณนี้แหละ อันนี้ต้องวางล้อหลังไปตรงนั้น ไปเลย ไปเลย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  โอ้โหจะแรง เฮ้ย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  เฮ้ยพังวะเนี่ย โอ้ my god ว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้ว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราสามารถวางไอ้นี่ได้ปะวะเดี๋ยวนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมลองแก้สูตรนะ ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้เออเนี่ยสูตรเทพแล้วนะเนี่ย สูตรเนี้ยสุดจะเทพเลยนะท่านผู้ดู เออ เฮ้ยได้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  เอ้ยแต่มันไม่ไม่ได้วะ <laughs> ความแรงไม่พอวะท่านผู้ดู ความแรงมันไม่พอมันต้องเอาล้อหน้าไว้ตรงนี้ เอาเครื่องนี้ไปไว้ข้างหลังเอาเครื่องนี้มาไว้ข้างหน้า เออมันต้องมันต้องขับเคลื่อนโดยล้อหน้าเว้ย ความแรงมันถึงจะพอถ้าด่านเนี้ย ผมจำไม่ผิดนะ เฮ้ยขึ้นไปขึ้นไป ไม่ เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เอ้ยอย่างนี้เออนี่แหละนี่แหละทางลัด ทางลัดทางลัดทางลัด ยูฮู เฮ้ย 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 เอาเชี่ยติดบันไลแล้วเชี่ย โอ้ไม่นะหมูหมูหมู โอ้โห ไปไม่ได้เถอะเอ้ย อะไรวะ อ๋อ ถ้าวางเครื่องกับล้อไหนก็คือความแรงมันจะอยู่กับล้อนั้นนะครับผม แต่ว่าเราวางไปก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนี่หว่าเราลองเอาออกดิ มันจะเบาหรือเปล่า ความแรงพอหรือเปล่า พอพอ ไม่ไหวชิวเลยนะเนี่ยชิวๆครับ ไม่เหมือนจะไม่พ้นเลยเว้ย โอ้ เครื่องแตก ใช้อันนี้หรือเปล่า แล้วไหนมันแรงกว่ากันวะถ้ามาดู <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ ต้องใช้สองเครื่องกันแหละ ฮัลโหลน้องพี่ขอร้องเถอะว่า ปิดมันต้องปิดตรงนี้มันต้องปิดปุ๊บแล้วก็เปิด เฮ้บแล้วมันก็จะพุ่งขึ้นไปข้างบนฟู แวบเออได้หนึ่งดาวอยู่อย่างอย่างน้อยก็เฟี้ยวอยู่ อย่างน้อยก็ได้สองดาวอ่ะ นั่นไงจริงๆด้วยมันมีไอ้นี่ไม่ใช่เครื่องยนต์ด้วย นะครับ เก็บเดี๋ยวค่อยไปเล่นทีเดียวไอ้นี่ด่านนี้ไม่เคยเล่นวะอีด่านทองคำเนี่ย นี่ด่านสุดท้ายแล้วนะครับผมที่เราจะเล่นกัน เออวันหนึ่งเนี่ยมาตกแต่งห้องเหรอ ก็ได้พบแผนที่ทองคำเขาเลยเป็นคาวบอยผู้ออกผจญภัยนะครับ ใช่ นี่ไง เฮ้ยอะไรนะ โอ้บล็อกบล็อกไอ้นี่จำกัดมากเลย ครับ ครับ เปิด อุ้ยอย่างไว อุ้ย มันไวไป มันไวไปมันต้องเลือกเอาแล้วอ่ะอันหนึ่งอันหนึ่งอ่ะผมว่าเอาอันเดียวดีกว่า ใช้แต่อันนี้ก็พอ มอเตอร์ไม่ต้อง โอ้โห เรียบร้อย แห้ง จริงๆมันต้องใช้อะไรวะแล้วมาดู อันนี้ได้เปล่า แต่อันนี้มันจะช้านะครับผม แต่ก็น่าจะได้อยู่ โอ้โหไวไปเนี่ย โอ้ยไม่ได้ว่ะเมื่อกี้ เดี๋ยวคงต้องหาวิธีทำเอาดาวทีหลัง เชฟ โอ้โหแสดงว่าใช้มอเตอร์ดีสุด มันเลยห้ามใช้มอเตอร์ด่านนี้นะฮะ โอเคสำหรับเกมนี้ก็เอาไว้เป็นน้ำจิ้มนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเล่นแก้เสียงเฉยๆนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับโอเคสวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายจ้านี่นะแต่เกมชื่อนี้เลยนะครับ ก็ search เข้าไปในกูอ่าเป็นเกมของมือถือนะครับไม่ใช่ของ พี ซี เนาะ ถ้าใครอยากจะเล่นตามก็พิมพ์ไปเลยภาษาไทยเลยนะครับผมใน Google Play Store หรือเอ่อใน iOS เนี่ยผมไม่รู้นะมันต้องพิมพ์ว่าไงแต่ของ Google อ่ะของ Play Store นะครับผมก็คือพิมพ์ไว้ว่าเกมหมูสร้างรถเขียนไปเลยอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็หรือเอาชื่อนี้ก็ได้ Bad Pig อะไรสักอย่างนี่แหละเนี่ยตรงนี้ไป search ได้เลยนะครับ บ๊ายบายวันนี้